สวัสดีค่ะ อาจารย์แหม่มรหัสจักรวาลค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์โหน่งคิวปิดครับ วันนี้นะครับเราสองคนนะจะได้มาทำการวิเคราะห์ดวง
ของน้องฟิล์ม
ดารา นักร้องดังหนึ่งคน นะครับคือน้องฟิล์ม รัฐภูมิ
ฮอตค่ะฮอตตอนนี้ฮอตนะคะอ่าน้องโหน่งเชิญค่ะ
นะครับตอนนี้ ฮอตมากนะครับคือเท่าที่ดูดูวิเคราะห์ดวงจากน้องฟิล์มแล้วเนี่ย ปีนี้วุ่นวายหนักที่สุดเลยในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆเรื่องของสื่อมวลชนเรื่องของการเข้าสังคมเพื่อนฝูงการเผชิญหน้าการปะทะ ค่อนข้างมีปัญหามาก
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ตัวน้องเขาเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่เรื่องหนึ่งคือความอึดแล้วก็อดทนคือความนิ่งกับข่าว
น้องต้องใจเย็นนะคะต้องใจเย็น
นะฮะ ตรงนี้น้องใจเย็นแต่สำหรับปีนี้ก็แกว่งๆเหมือนกันกับตัวจิตใจของน้องถ้าเกิดน้องยึดถือไปเป็นคนเดิมได้อย่างที่น้องเคยเป็นคือนิ่งอดทน รับรองนะครับปีนี้ผ่านสถานการณ์ตัวนี้ได้แต่ว่าในขณะนี้ หนักจริงๆนะครับ
เหนื่อยค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าน้องกำลังแบกรับสถานการณ์อะไรที่มันบังคับตัวเองอยู่นะคะ ในหลาย ๆ เรื่อง หนีไม่พ้นนะคะ ไม่ว่า จะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ น้องหนีไม่พ้นในเรื่องของการเป็นคดีความ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามในรอบหนึ่งปีนี้ คือเรียกว่าเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เสวยอายุนะคะ แล้วดาวจรเนี่ยเป็นดาวจันทร์ เนื่องจากดาวจันทร์เนี่ยบางครั้งเป็นดาวที่ละเอียดอ่อน อาจจะคิดมากคิดเล็กคิดน้อย ในขณะเดียวกันเนี่ยในจิตใจของน้องก็เหมือนแบกรับภาระอะไรไว้เยอะ เยอะมากจนบางครั้งเนี่ยอยากพูดอยากระบายให้ใครฟัง แต่มันก็เหมือนน้ำท่วมปากอึดอัดนะคะ น้องก็พูดบอกใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้น้องเนี่ยสู้แบบเงียบๆตั้งสติให้ดีนะคะ สิ่งสำคัญในปีนี้ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ควรจะนะคะ น้องควรจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะใช้ผ้าสามสีนะคะ
อืม
ไปผูก แล้วก็ทองสิบสามแผ่น ในเรื่องของคดีความหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นการแก้วิบากกรรมหรือดาวที่เสวยอายุของน้อง มันตกในมุมที่เสียหายสำหรับดวงชะตา แต่ ถ้าน้องคิดจะเสริมนะคะ เสริม เสริมเนี่ยคือเราจะเสริมทั้งหมด คือมันไม่ได้แก้จุดจุดเดียว แต่แก้คือไปไหว้ตรงนั้น แต่เสริม แนะนำว่าให้น้องใช้สับปะรดหนึ่งลูกนะคะ ไปไหว้พระนาคปรก อันนี้เป็นการเสริมตัวเอง
อืม
บางครั้งเนี่ยการที่เรานิ่งและตั้งสติใช้สติคิดนิดนึง แล้วก็แก้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลได้เนี่ย ดีค่ะ
ส่วนตัวนี้
วิเคราะห์
ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะให้น้องเข้าไป
จิตใจ
ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงหลอดไฟตัวนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ไหว้ศาลหลักเมือง
ได้ได้ได้ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับแต่ยังไงปีนี้นะครับน้องน้องต้องนิ่งแล้วก็อดทนถึงจะผ่านนะครับ
อย่าลืม ทุกอย่างนะคะ ปัญหามีไว้ให้เราแก้นะคะ ใจเย็นๆ ตั้งสติให้ดีค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ใช้สติค่ะ
ท้ายนี้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานความรักและเศรษฐกิจนะครับติดต่อพวกเราได้ที่ Horoworld Esplanade รัชดานะครับและเว็บไซต์ horoworld ดอท คอม หรือ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า รหัสอาจารย์นะคะ ห้าศูนย์เจ็ด
รหัสของอาจารย์โหน่ง ห้าศูนย์ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ